โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อาจจะเกมแปลกตาหน่อยครับวันนี้อยู่คนจิวเองนะครับโอเค เดี๋ยวเกมแปลกตามากนะครับ ก็เป็นเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็คือผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 560 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตัว top เดี๋ยวเขา top มาเลย แต่ว่าคือผมอะคือแบบว่าจะไม่แค่แบบว่า โซนิกอะ มันเหมือนตัวแบกที่ผมเลยเว้ยตอนนี้คือแบบว่า ทุกอย่างคือแบบ คือมีโซนิกแล้วชีวิตเปลี่ยนอะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะมาแบบมาดู top เซิร์ฟกันดีกว่าว่า top เซิร์ฟผมแต่ว่าเซิร์ฟ 560อะตัวค่อนข้าง bug เยอะนะแต่คงไม่เท่าเซิร์ฟเวอร์ 55 ที่ราเชนอยู่นะคงไม่เท่านะครับแต่ มีคนลีโอนะครับนี่แหละที่บัง bug เนี่ยครับ2 ล้านกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือพลังตัวมันก็ bug แหละมันก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ไม่พอไม่สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมาเล่า story กันเดี๋ยวาว่าคือยังไงนะครับไอดีนี้คือแบบว่าที่ผมปั้นมาเองนะปั้นกับมือเลยนะครับ คือผมเปิด bomb อะเปิด bomb ไป40 roll เว้ย40 roll แบบอโลแดงอะ ตอนที่มันมาอัป rate อะผมก็เปิดไปได้ผมโคตรดีใจตอนนั้นคือผมเปิดตอนแบบตีสองตีสองตีสามครับแล้วก็อันนี้หลุดมานี่คือผมเปิดไป180ก็คือแบบ หนักจัด หมายถึงว่าที่จริงอะ คือผมมีอันนี้อัพตั้งแต่แรกแล้วไอเนี้ย เนี่ยผมมีเหรียญออกมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าผมไม่มีหินอัพเพราะว่าผมนึกว่ามัน เอาไปแลกได้ไงเพราะผมมาเล่นตอนหลังไง เดี๋ยววะ มีชิ้นส่วนอยู่นี่ ตอนแรกอะผมคิดว่ามันเอานี่ไปแลกได้ผมก็เลยแบบเปิดไปปุ๊บที่จริงอะมันได้ตั้งนานแล้วถ้ามันเอานี้แลกได้แต่ว่ามันแลกไม่ได้ก็ จบกันนะครับก็ ที่จริงมีมาเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับเล่นง่ายขึ้นโคตรเยอะๆเลย มันมี skill ที่แบบ นี่ไอเผาไหม้พิเศษเนี่ยมันอารมณ์เหมือนไอสนามแม่เหล็กของ ทัตสึมากิ B2 อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เท่านะโอเคเดี๋ยวมาดูของเนี่ยของผมก็ใส่แบบใส่ตามที่มีตามมีตามเกิดเลยนะดูดิคือของเกลือมาก อันนี้ชิ้นนี้คือเกลือมากแต่ว่าได้ความเร็วผมเลยใส่ไปก่อนให้มันแบบ buff แซงคนอื่นได้นะครับนี่377ซึ่งมันก็ไม่ได้เร็ว สู้ top เซิร์ฟแหละนะครับ อันนี้ผมอัพมาประมาณนี้นะไอความเร็วที่มันเพิ่มความเร็วอ่ะผมก็อัพได้ประมาณนี้แหละ นะครับ story ก็คือผมก็ยังเก็บอยู่นะ เผื่อใครเล่น560ก็สามารถ add กันมาได้นะครับก็คือเจ้าขนมนะครับนี่ add มากันได้นะ เผื่อใครตอนนี้คือผมอยู่กิวคนลาวนะครับกิวคนลาวนะครับผมอยู่กิวคนลาวก็ ก็เผื่อใครมีแบบ กิวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถชักเชิญกันได้นะครับ โอเค560นะครับก็เล่นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมก็อยู่ประมาณนี้คือเล่นไม่ผ่านเพราะทีมฮีโร่ผมค่อนข้างอ่อนแอเว้ยอ่อนแอมาก ทัตสึมากิที่แบบ damage ไม่ได้สู้ละ คือตอนนี้คือแบบซอมบี้แมนอาจจะแบบหลุดทีมผมนะเพราะว่าผมไปซ้ำ ไอ้นี่มาเดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่น test ดีกว่าใน top serv น่าจะมีคนใช้ทีมหลักแหละ เดี๋ยวผมหาทีมที่พอผมสู้ได้ดีกว่า คนนี้ผมไม่สู้ไม่ได้อะใครมีโซนิก2ผมสู้ไม่ได้เห็นแล้วใครมีโซนิก1ผมน่าจะพอสู้ได้เอ้ยคนนี้เหรอเดี๋ยวลองกันดีกว่า มา โซนิก เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องเปิดแอนิเมชันมา เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปิดแอนิเมชันนะครับ มา เนี่ยผม speed อะมันถือว่าไวนะแต่มันไม่แรงมากนะเพราะผมเน้น speed อย่างเดียวนี่ คือผมชอบตรงที่มันเพิ่มลูกไฟและบล็อกลูกไฟศัตรูอะ มันเลยดูดีอะ มันเลยแบบดูดีมากดูดีแบบดูดีจริงๆ คือมีแล้วแบบผมใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยตอนนี้คือผม PP ผมอยู่ top 20นะแต่เดี๋ยวก็คงตกแหละ แต่คงไม่อยู่ไม่นานหรอกก็คงตกอีกสักก็คงตก โอเค แต่เหนื่อยมากเลยนะเล่นแบบ อะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนนี่ผมสู้แบบคุณริวใช่ไหมผมสู้ไม่ได้เลยนะสู้แบบสู้คนแถวนี้ไม่ได้เลยสักคนไม่ได้เลย คืออันนี้เขาหลุดโลกไปแล้ว หลุดโลกไปจริงๆนะแบบ คนฟูบุกิผมน่าจะสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกันนะครับ จริงผมสู้ไม่เพราะว่าไอ้ความเร็วผมมันช้ากว่าเยอะมากเลยเนี่ย ตอนนี้คือโซนิกใครเปิดก่อนก็ชนะจริงๆ โซนิกใครเปิดก่อนเท่ากับชนะคือตัวผมก็ไม่ได้โหดเลยเว้ยดูดิ น่าจะติดตันมา นี่ไง ที่แบบมันสู้ไม่ได้เลยเว้ยเพราะคือผมแพ้โซนิกด้วยกันเองอะเพราะว่าของผมมันไม่โหดอะ ถ้าของผมโหดมันก็น่าจะแบบพอสู้ได้เนี่ย YouTube เต่าเชนี่ผมไม่รู้ว่าตัวจริงแกหรือเปล่าแกเล่น560ด้วยหรอไม่รู้นะ แต่ว่าขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกันนะครับนี่ไง เผื่อใครเล่น560ก็สามารถมาทักชมกันได้นะครับ เนี่ย พอมีโซนิกอ่ะคือมันแซงโซนิก2เลยเว้ยโซนิก2อ่ะเพราะว่าผมแบบ ทำ5ดาวไม่น่าทัน เนี่ย แต่เดี๋ยวก็คงแบบทีมว่าน่าจะโหดขึ้นแหละ <laughs> นะครับ อนาคตก็ ผมเล่นมาเท่าไหร่วะ20กว่าวันอ่ะเนี่ย20กว่าวันแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะถึงตอนไหนนะแบบพลังล้านน่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแหละถ้าผมไปแบบไปปั้น ไอตัว ราชาทะเลมาเพราะมันขึ้น4ดาวได้ก็มันมีอาวุธ3ดาวแล้วแหละมันก็จะโหดนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าผมสามารถเอานี่ คือผมสามารถปั้นราชาทะเลเอ๊ะไม่ใช่ราชาทะเลดิราชาใต้ดินมาได้นะนี่ น่าจะโหดนะ ทีมปีศาจโหดน่าจะโหดพอแบบ พอไปวัดไปวาได้อะแต่คงไม่ได้แบบโหดเวอร์อะไรเงี้ย โอเค คือแค่จะมาขิงเอ้ยไม่ใช่มาขิงแค่จะมาแบบว่ามาเฉยๆว่าผมพอมีโซนิกอ่ะ มันใช้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ การ buff speed ก็ของมันเน่ามาก พอแบบเน่าเน่าจริงๆดูดิ <laughs> ผมใช้ป้องกันอ่ะผมเพื่อเอามา buff ความเร็วอ่ะก็คิดเอา มีความเร็วเพิ่มขอ up ก่อนแล้วกัน นะครับตอนนี้ก็คือ ปั้นความเร็วแค่ตัวเดียวก็น่าจะพอเพียงละก็อาจจะไม่ได้แรงมาก นี่แหละ แต่มันคือแบบ ผมต้องไปแบบว่า ไปหาความเอ้ยนี่ไงกิจกรรมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับทุกคนกิจกรรมเนี่ยของค่อนข้างที่จะดี ผมต้องมาเล่นถึงชั้นนี้ปะ โอ้มันน่าจะยากอยู่นะ คือผมไม่ได้เติมหนักอะไรขนาดนั้นไงเนี่ยผมต้องมาเล่นให้ได้ตาปะได้ตานักบวชหรือไม่ก็นักล่า คือผมวางแผนไว้ละคือผมจะทันซุยริว2ไอซุยริวอะซุยริว UR แต่ว่า ผมคงข้ามโบลอสไปเอาโบลอสเอาคงไปเอาโบลอส return นะครับแผนตอนนี้นะครับ ก็คงไปเอาโบลอส return นะเพราะว่ายังไงก็ต้องเอาอยู่แล้วแต่ว่า คงใช้คอบอมไปก่อนนะพอแก่บอมนะเอ้ยตาแก่บอมนะครับ คงใช้แกนี้แกไปก่อนนะครับก็ฝากเป็นคอยืนหลักหน่อยแล้วกันนะครับโอเค วิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แหละก็คงมาแค่แบบว่าผมเล่นเซิร์ฟ560นะเผื่อใครแบบอยากมาแจมนะครับ เผื่อใครอยากมาเล่นกับผมนะใครอยู่ที่560ก็ผมก็ฝากทักทายด้วยนะครับอย่าใส่ผมเลยนะครับตอนนี้ก็คือส่วนมากไม่ค่อยเป็นคนไทยพูดนะส่วนมากไม่ค่อยคนไทยพูดอะไรขนาดนั้นนะ หรือเผื่อใครมีแบบขาดกิวแบบว่าผมก็อยาก เผื่อใครผมอยากอยู่กิวที่ผมคนรู้จักด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวประมาณนี้560นะครับเผื่อใครอยากเข้ามาแจ้งผมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันวิวหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน เจอกันจ้า